วันนี้เราจะพาคุณไปชมความก้าวหน้าครั้งสำคัญในเทคโนโลยีแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า EV กับการเปิดตัว Freevoy Super Hybrid Battery ของ CATL ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid หรือ PHEV และรถยนต์ไฟฟ้าแบบขยายระยะทางหรือ EREV โดย CATL ผู้นำด้านการผลิตแบตเตอรี่ระดับโลก ก่อตั้งขึ้นในปี 2011 และได้พัฒนานวัตกรรมที่ก้าวล้ำสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่อง ก่อนไปฟังเรื่องราวดีๆจากเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง maxtv ด้วยครับ บริษัท CATL หรือบริษัท Contemporary Amperex Technology Company Limited บริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่ EV อันดับหนึ่งของโลก ที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดมากกว่า 35% โดยมีลูกค้าที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์ทั้ง Tesla BMW Volkswagen Volvo แต่ด้วยปัญหาที่พบในแบตเตอรี่ประเภท PHEV และ EREV ทั้งเรื่องการชาร์จที่ใช้เวลานาน และการขับขี่ที่จำกัด เพราะว่าแบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กทำให้ระยะทางในการขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนนั้นสั้น และในบางรุ่นก็มีปัญหาเรื่องความร้อนสะสมเมื่อใช้งานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานได้ คุณลักษณะเด่นของ Freevoy Super Hybrid Battery คือสามารถชาร์จด้วยความเร็วระดับ 4C ซึ่งอัตรา C เป็นการวัดความเร็วในการชาร์จ หรือการคายประจุของแบตเตอรี่ ยกตัวอย่างเช่นอัตรา 1C สามารถชาร์จแบตเตอรี่เต็มจนถึง 100% ได้นานถึง 1 ชั่วโมง ในขณะที่อัตรา 4C ช่วยให้แบตเตอรี่ Freevoy ชาร์จได้เต็ม 100% ภายในเวลา 15 นาที สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้รถยนต์ PHEV และ EREV ไม่ต้องรอนานและไม่ต้องกระทบต่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ คุณเกาฮวน CTO of CATL China E-Car Business กล่าวในแถลงข่าวว่า Freevoy ได้รวมเทคโนโลยีการปรับเปลี่ยนพื้นผิวสำหรับวัสดุแคโทดเข้ากับสูตรอิเล็กโทรไลต์แรงดันไฟฟ้าสูงที่ล้ำสมัย เพื่อสร้างชั้นป้องกันระดับนาโนขึ้นมา ซึ่งจะช่วยลดปฏิกิริยาทางเคมีภายในชั้นที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยยกระดับประสิทธิภาพในการขนส่งไอออนลิเธียมภายในวัสดุได้อย่างมาก โดยมีความแม่นยำในการควบคุม SOC ของ Freevoy ได้เพิ่มขึ้นถึง 40% และอัตราการใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนโดยรวมก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 10% ผ่านการใช้งานโมเดลความแม่นยำสูง Full Screen SOC ที่พัฒนาโดย CATL และการอัปเกรดอัลกอริทึมและฮาร์ดแวร์อัจฉริยะ BMS ทำให้รถสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าพลังงานล้วนระยะทางกว่า 400 กิโลเมตร ในขณะเดียวกัน CATL ยังได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลโมเดลเกี่ยวกับลักษณะการชาร์จประจุการคายประจุของแบตเตอรี่ คาดการณ์ความจุการคายประจุในอนาคตของแบตเตอรี่ได้อย่างแม่นยำ รวมถึงสร้างกลยุทธ์การคาดการณ์และควบคุมพลังงานหลายระดับสำหรับแบตเตอรี่ ซึ่งช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพด้านพลังงานของยานพาหนะไฮบริดให้ดียิ่งขึ้นถึง 20% เทคโนโลยีแบตเตอรี่โซเดียมไอออนของ CATL ยังได้ถูกนำมาปรับใช้ใน Freevoy เพื่อทลายข้อจำกัดที่อุณหภูมิต่ำ ซึ่งสามารถคลายประจุได้ในสภาพแวดล้อมที่เย็นจัดถึง-40 องศาเซลเซียส รองรับการชาร์จไฟได้ที่อุณหภูมิต่ำถึง-30 องศาเซลเซียส และรักษาประสบการณ์ขับขี่ได้อย่างราบรื่นเทียบเท่าอุณหภูมิปกติที่อุณหภูมิต่ำถึง-20 องศาเซลเซียส ซึ่ง Freevoy ถือเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดรุ่นแรกของโลกที่มีระยะทางเกิน 400 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้งานได้สามารถขับขี่ได้ไกลยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและก็นอกเมือง แบตเตอรี่ Freevoy ประสานเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น Super Electronic Network Cathode ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วในการแลกเปลี่ยนไอออน และ Fast Ion Ring ที่ปรับปรุงการนำกระแสของแบตเตอรี่ ทำให้สามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในการใช้งานในระยะยาว รวมถึง CATL ยังเป็นผู้เริ่มต้นการบรรจุแบตเตอรี่โซเดียมไอออนรวมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในแบตเตอรี่ Freevoy ซึ่งสามารถรับประกันการคายประจุไฟฟ้าในอุณหภูมิ Freevoy ได้ถูกนำไปใช้ในรถยนต์รุ่นต่างๆ ในหลายแบรนด์ รวมถึง Li Auto Avatr Deepal Changan Nevo และ Neta ซึ่งจะมีกำหนดเปิดตัวและส่งมอบรถยนต์ไฮบริด 30 รุ่นจากแบรนด์ต่างๆ เช่น Geely Chery GAC และ Voyah ที่ติดตั้ง Freevoy ของ CATL ภายในปี 2568 อีกด้วยครับ CATL คาดว่าจะเริ่มผลิตแบตเตอรี่ Freevoy Super Hybrid Battery ในเร็วๆนี้ ซึ่งจะช่วยให้ตลาดรถ PHEV และ EREV มีการใช้งานที่สะดวกขึ้น ทั้งในเรื่องของความรวดเร็วในการชาร์จ และระยะการขับขี่ที่เพิ่มขึ้นครับ แฟนๆ MaxTV มีความคิดเห็นอย่างไรกับ Freevoy Super Hybrid Battery จาก CATL คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยครับ วันนี้ขอบคุณครับ